ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกช่องสำรองครับพี่น้องนะครับเอานะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการปรับตั้งมาร์กแล้วก็ใส่แขนกลไกยกเบานะครับของตระกูลyamahaนะครับ เริ่มตั้งแต่ยามาฮ่าสปาร์ค135 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งในรถคันนี้นะครับก็เป็น Exciter นะครับ ซึ่งนะครับเราก็ได้ ทำการประกอบชุด one way ไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำการตั้งมาร์กนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักว่ามาร์กล้อแม่เหล็กจานไฟอยู่หม่องใดครับพี่น้องอยู่หม่องใดนะครับอ้าวอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นขีดนะครับ กับติ่งสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ จะต้องตรงกันนะครับเพื่อนๆอันนี้มันจะเยื้องไปสักนิดนึงด้วย มุมของกล้องเด้อก็ต้องขออภัยนะครับเยื้องไปนิดนึงมุมกล้องครับพี่น้องบ่แม่นมุมกล้องกับบ่เป็นหยังครับนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราตั้งมาร์กล้อแม่เหล็กจานไฟตรงแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการ ตั้งมาร์กนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการตั้งมาร์กเราต้องปลดโซ่ราวลิ้นลงก่อนนะครับ ต้องหย่อนตัวดันโซ่ราวลิ้นลงก่อนเด้อนะครับ ถ้าไม่หย่อนนะครับ เราจะดึงโซ่ราวลิ้นมาคล้องที่เฟืองราวลิ้นไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ นะครับ หย่อนตัวดันโซ่ราวลิ้นลงไปก่อนเด้อนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการตั้งมาร์กล้อแม่เหล็กจานไฟไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะครับ ว่าล้อแม่เหล็กจานไฟมันจะเคลื่อนหนีนะครับ เพราะว่าในรถรุ่นนี้นะครับจะมีเพลา balancer มาถ่วงเพลาข้อเหวี่ยงไว้นะครับ ดังนั้นนะครับเพลาข้อเหวี่ยงมันจะนิ่งอยู่กับที่ในลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามีตัว balance มาถ่วงไว้นะครับเพลาข้อเหวี่ยงไม่ได้หนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มาดูชิ้นส่วนนะครับ ที่เราจะทำการประกอบบ้างนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่ามาร์คที่ฝาสูบนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ มาร์คที่ฝาสูบนะครับ ที่เราจะต้องตั้งเฟืองราวลิ้นมาให้ตรงนั้นก็คือรูปสามเหลี่ยมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มือผมชี้เนี่ยนะครับมองนี้ครับพี่น้องนะครับนี่ตรงนี้เด้อ นะครับมาร์คขีดจะต้องมาตรงง่ามตรงนี้นะครับร่องที่เขาบากไว้นั่นแหละนะครับ มาร์คที่เฟืองราวลิ้นคือตัวไหนล่ะทีนี้นะครับนี่มาร์คที่เฟืองราวลิ้นก็คือขีดยาวๆตรงนี้นะครับ ตรงที่ผ่ากลางรูนี่แหละนะครับนี่นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปนะครับที่ แคมแล้วก็ให้มาร์คมันตรงในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มาร์คมันตรงในลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือจุดที่มาร์กจะต้องมาตรงกันดังนั้นนะครับมาร์กจะตรงไม่ตรงนะครับ ขึ้นอยู่กับการคล้องโซ่แล้วล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะเป็นปัญหามากเลยนะครับ ในการคล้องโซ่ราวลิ้นของ รถที่มีกลไกนะครับรถกำลังอัดก็คือแขนตัวนี้นะครับ มันจะมีกลไกเพิ่มเข้ามา 2 ชิ้นนะครับ มันก็เลยทำให้เรานะครับมีขั้นตอนในการประกอบที่ยากนี่มันติดกลไกตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ มันจะใส่ยากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่านะครับก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเรานะครับ ผมจะพยายามอธิบายนะครับ แล้วก็ลำดับขั้นตอนในการประกอบนะครับ ตั้งมาร์คเฟืองราวลิ้นนะครับ เป็นลำดับเป็นขั้นตอนไปนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนไหนทำก่อนขั้นตอนไหนทำหลังนะครับ ซึ่งนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับอ่ะนะครับ เราไปเตรียมตัวกันก่อน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีเพียงแค่นะครับ ไขควงจูนหรือว่าไขควงตัวเล็กนะครับ ไว้ทำการเขี่ยโซ่ราวลิ้นแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการนะครับ ตั้งมาร์คให้เพื่อนๆคลายวาล์วก่อนนะครับคลายน็อตตั้งวาล์วนะครับ ให้นะครับวาล์วขยับตัวได้เลยนะครับ ให้กระเดื่องวาล์วนะครับ ขยับตัวได้ไม่งั้นเราจะหมุนแคมไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมหย่อนโซ่ราวลิ้นด้วยแล้วกันนะครับ นะครับมากันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เพื่อนๆทำการคล้องโซ่ราวลิ้นนะครับ เข้ากับเฟืองราวลิ้นนะครับคล้องโซ่เข้าไปก่อนครับพี่น้องนะครับ โซ่ลงร่องบอลนั้นนะครับ ในเทคนิคของการคล้องโซ่ราวลิ้นนั้นนะครับ เราจะคล้องโซ่ราวลิ้นแล้วก็ถ้านะครับ ถ้าเฟืองมันยังไม่ตรงนะเฟืองมันเยื้องบนนะครับ ถ้าเฟืองเยื้องบนนะครับ เราก็จะเขี่ยโซ่ราวลิ้นด้านล่างแบบนี้นะครับ การเขี่ยเฟืองแบบนี้ก็คือการเขี่ยโซ่ให้มันข้ามฟันเฟืองไป 1-2 ฟันเฟืองนะครับ พอเราเขี่ยเสร็จปั๊บนะครับ ฟันเฟืองมันก็จะต่ำลงมานั่นเองนะครับเพื่อนๆต่ำลงมาทีละเฟือง2เฟืองแล้วแต่ว่าเราจะเขี่ยให้ข้ามทีละกี่เฟืองนั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้านะครับ มาร์กเยื้องบนเขี่ยด้านล่างนะครับ ถ้ามาร์กเยื้องล่างให้เขี่ยโซ่ราวลิ้นด้านบนลงมานะครับเพื่อนๆพอนะครับเราทำการตั้งมาร์กให้ตรงแล้วนะครับ พอทำการตั้งมาร์กตรงแล้วนะครับ เราก็นะครับทำการเขี่ยนะครับ เขี่ย แคมนะครับมาให้ตรงรูเฟืองราวลิ้นนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ แคมกับเฟืองราวลิ้นสวมกันเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราตั้งมาร์กตรงแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรารู้ว่ามาร์กตรงเราก็นะครับทำการดึงเฟืองราวลิ้นออกมา ดึงออกมาก่อนนะครับนี่พอเราดึงเฟืองราวลิ้นออกมา เราก็เอาแขนกลไกยกเบาไปสวมเข้านะครับ ไปสวมเข้าที่แคมนั่นแหละนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆระวังโซ่กับเฟืองราวลิ้นจะหลุดออกจากกันนะถ้าหลุดเราต้องทำการตั้งมาร์กใหม่นะครับเพื่อนๆนะอย่าให้หลุดก็แล้วกันนะครับแล้วก็นะครับจับบีบโซ่ไว้ให้แน่นกับเฟืองราวลิ้นอย่าให้หลุดนะแล้วก็ใช้อีกมือนึงพยายามใส่นะครับนี่ใส่แขนนะครับตัวยกเบาเข้าไปนะครับพอเราใส่แขนนะครับตัวยกเบาเข้าไปนะครับทีนี้เราก็จะเอามาคล้องกันนะครับกับกลไกนะครับแรงเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆก็นะครับค่อยๆทำก็แล้วกันนะครับใจเย็นๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่าในขั้นตอนนี้ถือว่าทำได้ยากพอสมควรนะครับก็นะครับใช้เทคนิคนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆมันจะมีจังหวะ สวมเข้ากันอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูดีๆนะครับตอนนี้มันก็ติดนะครับมันติดมันใส่ยากด้วยแหละนะครับเพราะว่า มันเป็นช่องที่เล็กนะครับแล้วก็เราก็สอดมือเข้าไปยากด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราต้องเอียงหานะครับเอียงหาตำแหน่งที่เราจะใส่นะครับที่เราจะคล้องนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ เห็นไหมพอเอาแขนตัวดันโซ่ราวลิ้นเข้าไปข้างในแล้วนะครับเราก็จะมีจังหวะสอดนะครับให้มันเกี่ยวกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแขนตัวดันโซ่ราวลิ้นมันอยู่ข้างในนะ แขนตัวยกเบานะครับมันอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างหลังเฟืองราวลิ้นนะครับเพราะว่าเราใส่เข้าไปแล้วนะครับพอเราจับเกี่ยวคล้องกันได้แบบนี้นะครับทีนี้เราก็เพียงแค่เลื่อนแคมมาให้ตรง mark แค่นั้นเองนะครับพอเลื่อนแคมมาให้ตรงสลักตรงนะครับสวมเข้าไปปั๊บแล้วก็ทำการเช็ค mark นะครับเพื่อนๆว่าในจังหวะที่เรานะครับทำการใส่แขนกลไกยกเบานั้นนะครับ mark ของเราได้เคลื่อนหรือไม่เราก็ต้องทำการตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ mark ของเราก็ตรงนะครับอาจจะเยื้องบนไปนิดนึงการที่ mark เยื้องบนนิดนึงนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า โซ่ของเรานะครับหย่อนตึงมากน้อยแค่ไหนนะครับยิ่งโซ่หย่อนมากโซ่ยานมากนะครับก็จะยิ่งทำให้ mark มันเยื้องบนนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วทีนี้นะครับพอ mark เฟืองราวลิ้นตรงนะครับก็มาทำการตรวจเช็ค mark ที่ล้อแม่เหล็กจานไฟอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนะครับเป็นการตรวจเช็คว่า mark ของเราตรงทั้ง2จุดจะได้เป็นความชัวร์นะครับเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราทำการตั้ง mark เสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งนะครับ mark เฟืองราวลิ้นแล้วก็ mark ล้อแม่เหล็กจานไฟตรงนะครับทีนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการล็อกน็อตนะครับน็อตที่เราใส่นะครับจะต้องเป็นน็อตหัวผ่าน็อตหัวบากเท่านั้นนะครับเพราะว่าน็อตตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขับปั๊มน้ำนะครับจะเป็นตัวขับปั๊มน้ำนะครับดังนั้นอย่าไปทำการเปลี่ยนน็อตหรือว่าถ้าเปลี่ยนน็อตก็ต้องผ่าบากหัวนะครับแล้วก็อย่าลืมหยอดน้ำยาล็อกเกลียวในขั้นตอนการประกอบด้วยนะครับทีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีปัญหาในขั้นตอนของการตั้ง mark การตั้งวาล์วเหมือนกับผมใช่ไหมนะครับถ้าใครประกอบเครื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเราประกบฝาครอบจานไฟเข้าไปเราจะหมุนล้อแม่เหล็กจานไฟไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่เจาะรูมาให้เราเลยโอ้ยออกแบบมาพี่น้องนะครับออกแบบมาบ่เพื่อเฮาเลยนะครับเอาไปแกไปหมุนเพลาข้อเหวี่ยงกับบ่ได้นะครับดังนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการเปิดแคร้งแบบนี้นะครับในการตั้งมาร์กนะครับผมมีคำแนะนำอยู่นะครับว่าให้เพื่อนๆส่องนะครับส่องมุมนี้นะครับไปใส่สามเหลี่ยมที่แคร้งอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสามเหลี่ยมตรงที่มือผมชี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับเราสามารถเล็งเป็นมาร์กได้เลยนะครับนี่สามเหลี่ยมตรงปลายนิ้วผมเนี่ยนะครับจุดแนวขวางนะครับตัดกันกับสันนูนนะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเราเล็งมาร์กใส่ตรงนั้นได้เลยนะครับก็เป็นมาร์ก TDC นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เป็นอีกเทคนิคนึงถ้าเราอยากจะทำการตั้งมาร์กตั้งวาล์วโดยที่นะครับเราไม่อยากจะใส่ฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับก็เราก็เล็งใส่ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆเอานะครับวิชามานมาอีกแล้วพี่น้องเอาคลิปหน้าเราจะมาทำการตั้งวาล์วกันนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ